อินโนแก๊งพาทัวร์ร่วมงาน Innovation Thailand Run สองพันยี่สิบสาม by NIA ไปดูกันครับ
สวัสดีทุกคน ที่เห็นพวกเราชาวอินโนแกงวอร์มร่างกายกันแต่เช้าแบบนี้ เพราะเราอยู่ในงาน Innovation Thailand Run สองพันยี่สิบสาม เด้อ และแน่นอนมางานวิ่ง ต้องได้วิ่งใช่ไหมล่ะ แต่ไม่จ้าพวกเราชาวอินโนแกงเน้นเข้าร่วมไม่เข้ารอบก็ได้ และที่เห็นอยู่นี้คือเหรียญรางวัล ที่ทำจากการรีไซเคิลโลหะด้วยเธอ โซนถัดไปที่ฉันอยากจะแนะนำให้พวกเธอรู้จัก มันคือการออกบูธของพี่ๆผู้ประกอบการจาก NIA เต็นท์แรกย้อมผ้าไม่ใช้น้ำกับไดได้ ที่โชว์นวัตกรรมลดโลกรวนได้ดีสุดๆ เต็นท์ถัดไปนวัตกรหล่อมากเธอ กับรองเท้าแตะวิ่งได้วีอิงอะไรจะนุ่มจะดีขนาดนี้เนี่ย แวะมาเติมพลังกับน้ำนมงาเซซามิลนวัตกรรมสกัดงาเป็นน้ำนมที่อร่อยมากสุดท้ายของโซนบูธแหล่งรวมสินค้านวัตกรรมอินโนมอลคิดอะไรไม่ออกหาซื้อไม่ได้
หน่อย
แวะมาที่อินโนมอลเลยจ้า เขามีออนไลน์ด้วยนะเธอ ภาพรวมของงานสนุกมาก ผู้คนวิ่งกันเก่งมาก และนวัตกรรมก็ดีมากด้วย จริงไหมครับผอ.เติ้ล
NIA เราจะสนับสนุนด้านนวัตกรรมกีฬายังไงบ้างครับพี่
โอ้แน่นอนที่สุดเราจะมีงานวิ่งอย่างนี้ทุกปีนะแล้วเดี๋ยวนี้เราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับสปอร์ตเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์มากขึ้นฉะนั้นผู้ประกอบการไหนที่อยากจะดูเรื่องนี้เข้ามาสำนักงานนวัตกรรมได้เลยแล้วทำกิจกรรมด้วยกันเพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะ
แล้วเจอกันใหม่ปีหน้ากับ Innovation Thailand Run สองพันยี่สิบสี่